ถ้าล่าคุณหนูฟังที่สนใจนะ ต้นมะขามที่สองนักษัตริย์ ต้นเดิมเนี่ย พอไม่หลอก หลวงสมานวรรณกิจอดีต อดีตอธิบดีกรมป่าไม้เป็นเพื่อนกับหลวงบุเรศวงกา มาที่นี่ ก็มาทายต้นที่คุณต้นนี้ที่โค่นไปแล้วที่เทวดาสอนในสุดมนต์บอกอายุพันปี จะดูเปลือกดูอะไรตามลักษณะของกรมป่าไม้ แล้วต้นสัตบรรณที่อยู่ตรงนี้บอกแปดร้อยปี ก็โค่นไปแล้ว แล้วมารุ่นก่อนก็ต้นมะขามกายสิทธิ์นี่ ก็ไม่เกินพันปี สี่ห้าอ้อมคืออ้อมอย่างนี้นะไปอ้อมอย่างนี้ ใหญ่มาก แต่ที่หลวงพ่อมาอยู่ที่นี่สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หนูคงไม่เกิดมั้งเนี่ยเกิดหรือยังสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แม่เกิดยังก็ไม่รู้ เกิดแล้วสิแม่เกิดแล้ว แล้วทีนี้วัดนี้มาเป็นป่าดงพงไพรบ้านนี้เขาก็ไม่รู้ ไม่มีความเข้าใจทั้งหมดวัดนี้มีอะไรบ้างเพราะมันวัดนี้สมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเขาอาจจะสร้างมาก่อนนั้น มันมีศิลาจารึกอยู่ในโบสถ์ แล้วทีนี้ก็ก่อนจะรู้ต้นมะขามกายสิทธิ์นี้ ชาวบ้านเขาเลี้ยงลูกไก่ลูกเป็ดเยอะ เมื่อสมัยกาลครั้งนั้นมีเหยี่ยวนกเหยี่ยว มีมาก มันชอบไปเอาลูกไก่เข้ามากิน แล้วก็มาจับต้นมะขามนี้ ต้นมะขามนี่อยู่ในป่านี่มีต้นกอไผ่เยอะเป็นที่เผาศพ มีกอไผ่เยอะกอไผ่ป่าไม่ลวกนะมาจากต้นน้ำทำรอกับต้นไผ่ ป่าดงพงไพรมาก เลยชาวบ้านเขาก็ปืนมา หรือลูกซอง ก็มายิงเหยี่ยวเนี่ยยิงไม่ออก เวลาเบนกระปากกระบอกไปที่อื่นมันออก ทำไมยิงที่ต้นยอดนี่ไม่ออกไม่ได้ เขาก็ไม่ทราบ เขาก็มาไล่เราฟังบอกเอ๊ะ ต้นมะขามมันจะมีอะไรมั้ง เฮ้ยยิงไม่ออก เขาก็ยิงพยายามยิงอยู่หลายนัดมันก็ไม่ออกลูกจะได้ก็ออกลูกใหม่ แต่ยิงไม่ออกแล้วก็เบนไปที่อื่นมันก็ออก แต่ยิงมีเหี่ยวนกเหยี่ยวที่มันเกี่ยวเอาลูกไก่เข้ามา สมัยก่อนเหยี่ยวกาเยอะ เดี๋ยวนี้หมดไปแล้วไปตามสภาพ สูญพันธุ์ไปไหนไม่ทราบ เรามาก่อนนี้ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ในน้ำปลาเยอะ บัดนี้หลังยี่ห้าศตวรรษมาในน้ำจะไม่มีปลาในน้ำจะหมดข้าว ปลาสร้อยปลาซ่าปลาซิวจะไม่มีเหลืออยู่ในน้ำมันเป็นความจริงของพุทธทำนายแล้ว เลยหลวงพ่อก็ไปวิจัย ก็ไปถามต้นมะขามอยู่ ก็ไปเจอฝักมะขาม เอามาแกะดูทุกฝักในต้นเดิมเนี่ยมีสิบสองเม็ด สิบสองนักษัตรเลยก็แกะเม็ดออกมาทูดทะลุขานทองลงเสียงเมียแม่ว่ากาจอขุด เหมือนด้วย มันเป็นมะขามทั้งหมด เราจะนึกว่ามีฝักเดียวไหม ว่าหลายๆฝักมาแกะเหมือนกันหมด เรียกว่ามะขามที่สองนักษัตร แล้วมาให้หลวงสมานบุญกิจ แล้วก็กรมป่าไม้หลายคนที่เป็นนักวิชาการ ก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเลย แล้วมันเป็นไปได้ยังไงเราก็ขอวิเคราะห์วิจัยต่อไป หลวงพ่อก็ขอแรงพระ ตาไปช่วยค่ะ พาไอ้ต้นน้ำต้นดอออกต้นคอยต้นอะไรที่อยู่นั้นยก ก็ไปเจอแท่นประหารชีวิตนักโทษ มีหิน หินสมัยเขียวแบบเก่าแล้วมีหลักสองหลัก แล้วเราเป็นคือคาเป็นที่ประหารชีวิตนักโทษเมื่อสมัยเมืองพรหมนครที่นี่ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยองค์พระราชาสั่งประหารชีวิตนักโทษ ที่ไปฆ่าเข้ามาก็ให้ไปประหารชีวิต ที่ตรงโน้นที่ไปฆ่า เลยก็ตั้งที่นี่เป็นที่ประหารชีวิตนักโทษ แล้วอีกอันหนึ่งที่สะพานนะหนูนะที่หนูลดข้ามมาเรียกโพธมะ คงจะเป็นประหารชีวิตตามมั่งหรือยังไงเราไม่ทราบ แต่โพนั้นก็หมดไปแล้วเมื่อสมัย ชลประทานเข้ามากินที่วัดไปยี่สิบสองไร่ ลำน้ำชลประทานไปหมดนี่ยาวไปยี่สิบสองไร่เป็นที่ของวัด บัดนี้ก็ต้องยกให้เวรคืนให้ชลประทานไป เวลาหนูฟังแต่ต้นถึงจะรู้ว่ามะขามไปอยู่ที่ไหน หลวงพ่อรู้แล้ว ตรงนี้เป็นที่ประหารนักโทษ ก่อนจะประหารเขาต้องบวงสรวง บอกเทพเจ้าเทวดาที่นี่ แล้วก็มีเพชฌฆาตสองคนหลัง ข้างหน้า เวลาฟันจริงๆคือคนหลัง ไม่ใช่คนหน้า เราสังเกตดูนะ ไอ้คนสองคนก็ลำมีปีก่อนจะประหารชีวิตต้องฟังเทศ ฟังเทศเสร็จแล้วก็ให้นักโทษที่ถูกประหารรับอาหารข้าวหวานอิ่มน้ำสำราญ บางบางนักโทษก็ใจแข็งรับได้อิ่ม บางนักโทษก็ไปล้มเรื่อยไปฟังพระเทศไม่ได้ ตัวเองจะต้องถูกประหารชีวิตภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ เลยก็ประหารเราก็รู้แล้ว เวลาไอ้ไอ้เพชฌฆาตลำเนี่ยมันจะไม่ฟัน มันจะลำสวยล่อโน่นล่อนี่ไป แต่ก่อนที่จะฆ่าเนี่ยเขาว่ากัน ว่าผ้าปิดตาเอาดินหูคือคาพอดีเลยเราไปนั่งแค่ ผูกติดแน่น คงจะเอาดินอุดหูหรือยังไงเราไม่ทราบนะเพราะมันเวลาหลายร้อยปีแล้ว แล้วคนหน้าลำเสร็จแล้วก็จะฟัน แต่แล้วไอ้คนหลังที่อยู่ในฉากหลังเนี่ยเป็นผู้ฟัน ชับขาดเลย ขาดแล้วก็ผลักลงหลุม เราก็นึกดูขอแรงพระ ขุดที่หลุมนี้ ขุดได้สิบกว่าศพ แต่มันก็อาจจะมากกว่านั้นทั้งกะโหลกทั้งกระดูก เลยหลวงพ่อก็ถือโอกาสบำเพ็ญกุศลอุทิศให้ เผา มนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามาติกาบังสุกุลที่ตรงนั้น เสร็จแล้วก็เผา ส่วนคนแก่คนเฒ่ามาไม่กี่คนเพื่อปิดความไว้ แล้วก็เอาแท่นหินมาเก็บไว้ ถึงนั้นเป็นป่ามาบัดนี้ขโมยลักไปหมดแล้วเป็นหินเขียว เลยแล้วก็บำเพ็ญกุศลอุทิศให้กับดวงวิญญาณนี้ เลยดวงวิญญาณก็พากันไป ต้นมะขามต้นนี้ตายค่อยๆเหี่ยวและแห้งหายไป เหลือแต่ต้นนี้คือต้นลูก ที่มันขึ้นอยู่ตรงนั้น แต่ต้นเดิมน่ะมันอยู่ห่างกันประมาณสามวา แต่ต้นเดิมตายไปแล้ว เลยต้นนี้ก็กลายไปบ้าง มีเม็ดออกมาเกินสิบสองบ้างไม่ถึงบ้าง เลยยังเป็นตุ๊กตาตุ๊กตุ่นอยู่ ทุกเม็ด นี่เราประวัติเหตุการณ์มาเราก็มาวิเคราะห์ว่า เขาจะประหารชีวิตเขาต้องบวงสรวงเทวดา บวงสรวงก่อนมีเครื่องสังเวย มีหัวหมูใบสี มีอะไรผักผ้าพายามตามประเพณีของเพชฌฆาต เลยทำให้ดวงวิญญาณสิงสถิต อยู่ณต้นมะขามนี้ กลายเป็นมะขามกายสิทธิ์เรียกว่าที่สองนักษัตริย์เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ตรงนี้เอง ขอฝากไว้เป็นระดับต้น ในเวลาการต่อมา ชลประทานก็เริ่มมายึด ทำคลองชลประทานผ่านมาหลังจากนั้น เลยก็ พวกชลประทานก็เราก็ขอแรงโค่นต้นตาล แล้วเขาเก็บเม็ดมะขามก็บอกเอ้ยแปลกมากผมขอหลวงพ่อเอาไปเลย เม็ดมะขามที่สองสัตว์ เขาก็เอาไปให้ลูกเขา ไปแขวนคอ ไปแขวนโน่นแขวนนี่พอดีลูกเขาของในช่างชลประทาน รถแทรกเตอร์รถอะไรก็ว่าไป ตกจากชั้นสองมาลูกสามขวบสี่ขวบไม่เป็นไร เขาก็ถือว่ามะขามกายสิทธิ์ แต่หลวงพ่อก็ไปหมายความว่าจะไปบอกเขาว่ามะขามกายสิทธิ์เราไม่เคยบอกใคร เพราะเราไม่รู้ กายสิทธิ์แบบไหนคือการใด เลยต้นมะขามนี่มันก็เป็นอย่างนั้นมาจนแบบนี้ ก็หลายร้อยปีแล้วต้นเดิมตาย ขอฝากหนูไว้เป็นทัศนศึกษาข้อหนึ่ง เมื่อสมัยก่อนนานมาแล้วไข้บางจัน ดุร้ายมากใครจะไปเอาไม้แดงไม่ได้นะ แล้วสระน้ำอาจารย์ทำโทษใครไปตักใส่รถรถระเบิดเลย ดุร้ายวิญญาณอัคคีค้า กำลังรบไปสงครามในการหนวดเที่ยวหลวงสารพันเรืองเป็นต้น ตายสงครามดุ เป็นอสุรกายอยู่กลางอยู่ที่นั่น ใครจึงเอาของเอาอีกให้บางอาจารย์มาไม่ได้ อิตราดอกจันก็กรา ในเวลาการต่อมานะก็คล้ายอย่างต้นมะขาม มีการสร้างวัดโพเก้าต้น ที่เรียกว่าวัดไข่บางจันตรงนั้น พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จ ทั้งสี่พระองค์ มาถวายบำเพ็ญพระราชกุศลวีรชนไข้บางจัน มาสร้างโบสถ์ขึ้นมา โอรสาธิราชก็ตรัสตรงนี้ แล้วที่ส่วนกุศลเป็นการใหญ่ เลยวิญญาณทั้งหลายที่เกียดแค้นก็หายไป ความดุร้ายก็ไม่มี เมตตาปราณีต่อกันเลยไม่เฮี้ยนเหมือนแต่ก่อนมา อันนี้เป็นความจริงที่ผ่าน ขอฝากคุณหนูไว้ด้วยเป็นข้อคิด ทีไปถวายพระกุศล เราที่ส่วนกุศลให้สุรกาย คนที่ตายกำลังดุร้ายดุมาก ตายด้วยอำนาจโทสะ ต้องดุร้ายหวงแหนมาก เหมือนอย่างรถขับไปชนกลางถนน ตายแล้วหมดกำลังเครียดแค้น กำลังโมโห จะต้องเฝ้าถนนก่อนดุ นี่ พอคนชนรถชนตายปั๊บไปสวรรค์ก็มีเหมือนในนิโรธ มารายงานตัวตรงนี้ พอได้ นี่เล่าสั้นๆเล่ายาวเดี๋ยวหนูก็ไม่ได้นอนกัน นี่เล่าสั้นๆให้หนูฟัง เรื่องวิญญาณ เป็นได้บางคนอยู่ผัวเมียนะ ทะเลาะกันแล้วเคืองกัน อุตส่าห์พาขึ้นรถ ไอ้ผัวนี่เกลียดแค้นมาก แล้วก็เมียก็ทะเลาะกันด้วย ทะเลาะกันไปด้วยผัวขับรถไปด้วย เลยไม่รู้จะตัดสินใจยังไงไม่ทราบไม่รู้เรื่องอะไรเราไม่ทราบทั้งคนสองคนผัวเมียนี่เคยมาที่วัดนี้ แต่ฝากความเครียดแค้นกับภรรยา ภรรยาก็เครียดแค้นสามีในการชู้สาว เลยก็บอกเราสองคน ขับตามพวงมาลัยเนี่ย เราสองคนนี้ ตายด้วยกัน ตายด้วยกันทะเลาะกันมาพุ่งเข้าชนรถสิบล้อเลย ตายทั้งคู่เลยดุร้ายมากเลยตรงถนนนะ ตายด้วยอำนาจโทสะ แต่หากว่าผู้หญิง ตายด้วยโทสะเรื่องชู้สาวก็ต้องเป็นผีดิบ